คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้น้ำเชียกะสิมา ตักบาตรสันจังหันเช้าเนาะ ค่ะอยู่วัดป่าน้ำปูลึกลับเด้อค่ะท่านผู้ชม มาตาเช้าๆพุ่นค่ะมาตา ตี 5พุ่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ปู่บอกงวดว่าหันเนาะค่ะ อันคนผู้หญิงท้องแก่เนาะบอก519ไปออกเลขหมุนค่ะท่านผู้ชมโอ้ยเสียดายเนาะค่ะ น้ำเชี่ยก็ซื้อคือกันแต่ว่าแหงไปซื้อตัวหลังค่ะ มันออกตัวหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมก็แม่นอยู่ดีค่ะ เอามื้อนี้ปู่เพิ่นว่าเพิ่นสิจัดเต็มให้ดอกค่ะท่านผู้ชม ค่ะเห็นปู่ว่าปู่สิให้เลขคำนวณนำเด้อค่ะ แต่ว่า ไปแต่งผ้าขาวกันเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้พี่น้อง FC ที่เพิ่นเข้ามารับชมรับฟังก็เอาบุญมาฝากพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมตักบาตรสันจังหันเสาอยู่วัดป่าน้ำปูลึกลับค่ะ โชคดีปีใหม่กันเด้อค่ะ ในงวดวันที่17มกราคมพ.ศ. 2565ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์ในเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมบ่ ได้ปลามา ใส่ผ้าขาวให้ปู่ค่ะ มาตาเศร้าๆพุ่นค่ะ อยู่วัดป่าเด้อค่ะท่านผู้ชม รับพรเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาบุญมาฝากเด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
สิ่งไม่ดีขออย่าได้มากล้ำกลาย
ปู่อวยพรให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ขอให้สุขสบายกันทุกคน หวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ทุกคืนวันเวลาอย่ามีหมอง คิดสิ่งใดขอให้ได้สมใจปอง ตลอด2565ทั่วหน้าเทอญ
สาธุค่ะ
งวดนี้สิมีเยอะละ
ถวายปู่ลึกลับเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
มันพอได้อยู่มันวาสนาช่วงนี้มันบ่เป็นหา
มาหาปู่เด้อ
กันตัวมักกันบ่เอากันตัวบ่มัก สองเจ้าละสุดก้อนก็ซื้อแปดมากัน ในคน
โอ้
เจ้าของเสย หลวงปู่ใหญ่เพิ่นก็มาสาม
อันนั้น
หากับมันไปเอามาเด้อ
ได้ยินแต่เสียงมันเห็นตัวจริงแล้ว
ผู้น่ะปู่สั่ง
ครับ
อันเงินพี่น้อง FC เพิ่นโอนมาทำบุญ ท่านได้แล้วอยู่ค่ะท่านผู้ชม เลขหลุดก่อน <laughs> ใกล้สิแล้วแล้วค่ะ
บัดนี้ละมันสิเข้าบัดนี้ละ
ครับ
เที่ยแน่นอน
สามงวด
มึ
สามงวดต่อเนื่องเนาะตั้งแต่61
แต่มึ
507 45
บ่ครับบ่กัดบ่กัด
ดอก อาจารย์ดุกดิกมันคักอยู่ที่พูดอ่ะ
ครับ
เดียวเรียกแม่นขนาดนี้นั่นน่ะ
ครับ
อืม
บ่ธรรมดาเด้น่ะ
ธรรมดานี่
86คนก็ออก
เพราะว่านั่น
ไอ้กีมิแต่ผมเขาบาดผมมา
ผู้นิมิตไปงวดนี่
ซอยได้แล้ว
นิมิตแล้วแต่ว่า
แม่บ้านผมนั่นละ
เพราะว่ามื้อนั้น
ครับ
พอดีมื้อเลขอันออกตอนที่เลขออก เราเป็นแม่ม่านเนาะ พอดีเรามื้อนั้นมา ออกลูก ให้แยกแยกอยู่อั่น ผู้นั่งอยู่ทางในพุ่น
โอ้ผู้เก่าน่ะออกรูปอันนี้ต่อมา
ก็ออกลูกลูกน้อยๆนึงบัดนี้
ครับ
อยู่ทางในหั่น ที่มานั่นนั่นล่ะที่มามันบอกเมื่อกี้นี่ล่ะ
ครับ
มาบอกกันนั่นว่าออกลูกแล้วนี่บ่ได้เด้อดีกว่าซั่น มันสิบ่ได้ บัดนี้
ว่ามันธรรมดามันวาสนาเจ้าของ
ผู้ นั่งอยู่อั่น
ตัวแดงกับตัวแดง
นั่งอยู่กดบ่
ค่ะ
ลูก เพิ่นให้
ครับปู
ปู่เลยว่าโอ้ยก็เอา
ออก82
ลูกนี่ไปหยังลูกมันให้หั่น ผู้หญิงเพิ่นนั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
สามารถเช็คแล้วสิโซ่ที่ไปมา
ที่งวดเมื่อกี้นี่ปู่เลยอุ้มมาจังซี่เนาะ
เมื่อถึง มาเลขออก82
ว่าจังไดก็26เด้อคิดว่าอยู่26คักๆบาดนี้มื้อวันที่นั่นล่ะมื้อวันที่30
ครับ
วันที่30หั่น ปู่เลยว่าสิโทรไปโทรศัพท์ ว่าสิโทรไปอันนั้นซุมแม่ออกนี่เพิ่นไปเบิ่งเพิ่นว่าป้า บ่อัน58กับ68ว่าซั่น
เนี่ย
หยุดอันในป่าพุ่น
ครับ
ค่ะ
ก็หลายคนเนาะ
เบิ่ง
ค่ะ
บ่ 58ก็68ว่าซั่น
อยู่บ่ครับ
กูว่าสิยามมื้อเช้ากูเลยโทรศัพท์เพิ่นบ่มีเงินบาท โอ้ย บาดนี้ก็เลย บ่ได้โทรไป บาดนี้หั่น พอดีมื้อ เลขออกแล้วเนาะ
ครับ
ปู่เลยเข้าไปนั่งอีก ปู่เลยไปมาอีกบาดนี้ มา
อันนี้งวดใหม่เนาะปู่เนาะ
นี่งวดที่ฮอดนี่ล่ะ
วันที่17ดิปู่งวดนี้
วันที่11มื้อสิมาเนี่ยปู่เลยว่า โอ๊ย บอกเลขก็บอกก็บ่ถูก หาเอานมมากินเอาเองแล้วเด้อลูกกันซั่นดอกบ่มีเงิน้สิซื้อให้ดอกซั่นดอก
โอ
คือว่า
แต่เรียกตนเนาะปู่
เลขบ่ออกนี่ซั่นดอก ก็บ่ปากนั่งยิ้มเปื่อยๆก็เลยว่า โอ้ แต่ซั่นก็เอาไปซื้อตัวว่าซั่น บาดนี้ ว่าซื้อเอา ซื้อไปซื้อตัวใดล่ะวะ ให้มันออกอีกแน่ล่ะเนาะ639ว่าซั่น
งวดนี้เนาะปู่
งวดนี้ล่ะ
639มานำกันอยู่ปู่ เนาะ
จักบ่รู้
639
3แม่
ครับ
อ้อ
639
เว้าอยู่พี่เต็มแล้วเด้นี่
ฮะ
อันเว้าอยู่พี่ก็เต็มแล้วที่บ้านอยู่ทางบ้านเฮา
ปู่เว้าอยู่นี่ท่านได้ออกคลิปเต็มก่อนแล้ว
639
เออ
อ่านก่อนเลยติ
เต็มจะทำเฮาไปซื้อเต็มหมด
เอา
39ตัดเหรียญมึง
นั่นละ
639
639
เออ639ฝันแตะมือพุ่นล่ะเพราะว่าไปเถียงกับอัน ผีแม่ลูกอ่อนเนาะ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ว่าบอกเลขว่าเมื่อกี้นี่บ่ถูก
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะปู่
ซื้อลอตเตอรี่
เดี๋ยวไปบอกตัวหน้าตัวหลังอีกกันไปหมดเลยบัดนี้
ปู่อั่น639นี่แม่ลูกอ่อนบอกหรือจั่งใดค่ะ
เออแม่ลูกอ่อนนั่นล่ะบอก
บอกอีกกันว่าค่ะปู่
ผู้เพิ่นบอกว่า591งวดว่าหั่นเนาะปู่
แม่ลูกอ่อน เออผู้เพิ่นว่า591นั่นล่ะ
519ว่าหั่น
591
591
อืม
อันนี้
มันออกเลขหน้า
มางวดนี้มาให้639เด้อครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งปู่ฝันต่องวด
ลองเบิ่ง
ครับ
เอา จับไว้จักเล็กๆน้อยๆก็ได้ดอก
แต่ว่าอยากไปเบิ่งหม้องที่ปู่นั่นอยู่
เออเดือนที่3เออแม่นๆเดือนที่3
ค่ะ เอา มื้อนี้ก็มากราบนมัสการปีใหม่ปู่เนาะ
ครับ
ไปก็บ่ไกลดอกหลวงพี่พิจารณา ไปทางลัดก็ได้
3 โมง
3 โมงก็บ่ค่ำ
อันอิหยังก็ปู่อันย้ำให้พี่น้องอีกแหน่ค่ะปู่
เลขนิมิตฝันบ่
งวดนี้ ค่ะ
นิมิตฝันนั่นละที่เป็น นั่นบอก6 6อัน39น่ะ
639
นั่น
639อัน ผู้หญิงท้องแก่ออกลูกบัดนี้ออกลูกบ่ปู่
เพิ่นออกลูกแล้วออกลูกแล้ว
โอ้ปานหนังซีรีส์เนาะปู่
<laughs> ออกลูกแล้ว
ค่ะ
มาวังนั่นล่ะ
639เด้อค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาไปซื้อเลขหมุนรางวัลเนาะ
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่นั่นล่ะ
ลอตเตอรี่
ค่ะ
หาล้างกันไว้เทื่อได้รางวัลใหญ่
ค่ะ อวยพรให้พี่น้องแหน่ค่ะปู่
เอา FC สู่ผู้สู่คนเด้อครับช่องน้ำเชียคือกันล่ะ
ค่ะ
ให้ปีใหม่แล้วให้อยู่ดีมีแห้งให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
ตลอดปีไปเลย
ค่ะ
ส้มงวดต่อๆไปนี่ถูกตลอดแล้วบัดนี้
สาธุให้ศาลาได้แล้วเนาะปู่เนาะ
เนี่ยศาลามันจังสิแล้วคันบ่ถึงนี่โอ้ยศาลาก็สิจังห่างอยู่จังซี่แหล้ว
ศาลาปู่ก็สิจังห่างจังซี่ล่ะค่ะนี่ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะเงินที่
ได้ส่ำนี้ล่ะ
พี่น้องเพิ่นโอนมาร่วมทำบุญค่ะ
เงิน 2-3 แสนได้ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
มีแต่แนวแพงๆเนาะปูเนาะ
ค่ะ
เอ้ย
639แต่ว่าออกลูกแล้วเนาะปู่เนาะ
ออกแล้ว แต่ว่ามันคือบ่เข้ากับเลขคำนวณซั่นนี่
อืม
แต่งวดเมื่อกี้นี่ก็ บ่เข้ากับเลขคำนวณดี
แต่ว่าไปออกลอตเตอรี่
เออมันไปออกลอตเตอรี่เลขหน้าพุ่น
อัน
ค่ะ
อันนี้ก็ระวังดีๆนี่
นี้ ต่องวดเด้อครับพี่น้องนี่
ค่ะ
ผู้หญิงท้องแก่ ที่เพิ่นบอก591แต่ว่าเพิ่นคลอดลูกแล้วบัดนี้ฝันต่องวดเพิ่นมาบอกใหม่ครับผมนี่ วันที่17มกราคม65 639ครับพี่น้อง บ่ตรงกับเลขคำนวณปู่ครับ
บ่ตรง
โอ้ยบ่แน่เดะสิไปเลขหมุนอีกเดะ
เลขหมุนเนี่ยครับ
<laughs>
พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ก็เอาไว้
ปู่เขาเลขหมุนหลายรอบแล้วเดะ เนาะปู่เนาะ
แม่น
เขาเลขหมุนหลายรอบแล้ว
ตอนที่ว่าเบอร์โทรน้ำเชียน่ะเนาะปู่เนาะ
เอองวดนั้นก็เขาเลขหมุนคือกัน
ปู่ได้ตรงว่าบักหลายใบ817นั่นแหม
ตัวนั้น แม่น เอาครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็เช่นเคยเนาะเงินไหลกองทองไหลมาเนาะสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะพี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียในงวดวันที่17มกราคม65มื้อนี้น้ำเชียก็ได้มาเห็น ปู่ลึกลับแล้วเด้อค่ะม่วนอยู่ที่ปู่มาจังซี่ค่ะ
<laughs> ม่วนแหล้ว
ค่ะเด้อ ค่ะใครก็ มันก็อยู่กรุงเทพเนาะปู่เนาะจักสิไปหาพระไสพี่น้อง
นี่ล่ะ
FC ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะ